ทุกคนพี่มีมือถือมาแจก โอ้ยฉุดกระชากลากถู สวัสดีครับผมบี้เดอะสกาครับวันนี้ครับผมมีไอเดียอยากแจกของทีมงานนะครับซึ่งผมได้ โอ้โห คนดูก็อยากได้ผมเชื่อ <laughs> ผมได้มาห้าเครื่องเป็น oppo reno สาม Pro ครับซึ่ง ต้องบอกว่ามันเป็น Midnight Black ครับซึ่งดีไซน์สวยมากนะฮะนึกภาพก็เหมือนท้องฟ้ายามค่ำคืนเดี๋ยวผมให้ดูครับ ผมจะแจกเครื่องนี้แหละให้ทีมงานจอสวยนะฮะเครื่องบางเฉียบนอโอ้ยังใหม่อยู่เลยนะฮะ ผมยังได้กินใหม่อยู่เลยผมจะแจกทีมงานห้าเครื่องครับแต่ก่อนจะแจกเราต้องมีเล่นเกมกันหน่อยแจกธรรมดามันแบบธรรมดาไปใช่ไหมทุกคนคนดูบอกแจกหนูด้วยค่ะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเตรียมเกมกันดีกว่าทุกคนครับพี่มีมือถือมาแจก เฮ้ยไม่ดีใจเลยเหรอ
เฮ้ยจะเวอร์นะมันจะเวอร์นะ
แจกจริงเปล่าเจ๊แจกนี่แจกจริง
จริงแจกอะไรในยุคนี้ผมเอาหมดอะ
เอาเอาหมดนะ
เอาหมดอะ
โอเคงั้นเราไปเล่นเกมกันข้างบนดีกว่าพี่เตรียมเกมมาแล้วไปข้างบน ต่อไปครับผมจะซ่อนมือถือบริเวณสตูไว้ทั้งหมดห้าจุดและนี่คือจุดแรกที่ผมจะซ่อนครับ ผมว่าคงคงดูไม่ออก โอเคดีวะ ตรงนี้ยากไป เออตรงนี้ อาจจะมองเห็นทุกคนอาจจะมองเห็นนะแต่ผมจะทำให้มันยากกว่าเดิมเพราะผมจะถ่ายด้วยโหมด Portrait หน้าชัดหลังเบลอซึ่งจะมีความคมชัดทั้งกล้องหน้าแล้วก็กล้องหลังครับไม่ว่าจะถ่ายช็อตไหนรูปไหน act ไหน oppo reno สาม Pro เอาอยู่ครับนี่ผมจะถ่ายเลย อ่าเรียบร้อยครับผมหนึ่งจุดยังเหลืออีกสี่จุดที่ผมต้องไปซ่อนครับเออแต่ผมลืมบอกไปข้อดีของ oppo reno สาม Pro เครื่องนี้ครับคือเวลาแบตใกล้หมดเนี่ยชาร์จแค่ยี่สิบนาทีเนี่ยแบตก็ได้ตั้งครึ่งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมไปต่อได้สบายครับโอ้สุดยอดจริงชาร์จไว ผมบอกเลยว่าตอนนี้ทุกคนเนี่ยมีความโชคดีเพราะวันนี้จะได้มือถือไปใช่ป่ะ แต่ก่อนจะได้ไปเรามีกติกาในการเล่นซึ่งพี่เนี่ยเอา oppo ไปซ่อนไว้ในที่ต่างๆแล้วมีทั้งหมดห้าเครื่องห้าจุดเดี๋ยวจะให้ดูไปทีละรูปซึ่งในรูปมันจะมี oppo reno สาม Pro ซ่อนอยู่ถ้าหาเจอว่ามันอยู่ที่ไหนเอาเครื่องนั้นไปเลย เอาก่อนเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเฮ้ย ให้ดูก่อนนะรูปแรกอันนี้คือรูปแรกนะ ฮึบมาแล้ว
ทำไมภาพมันสวยจัง
แน่นอนกล้องมันมีความคมชัดรู้ไหมภาพละเอียดแค่ไหน สี่สิบสี่ ล้านพิกเซลนะฮะมันทำให้ถ่ายออกมาแล้วดูสวยเห็นป่ะพอรูปที่ถ่ายออกมาชัดและภาพออกมาดูสวยเนี่ยทำให้เราเป็นตัวของตัวเองที่โดดเด่นเป็นที่รู้จักและชัดเจนในตัวตนแล้วก็มีความมั่นใจอย่างนี้ดูดิโชว์ฟัน
ครูเต้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ครูเต้ยถ่ายหน่อยไหมอันนี้พี่ถ่ายด้วยโหมดหน้าชัดหลังเบลอร์มองยากนิดนึง ว่ามันคือที่ไหนพร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้ว oppo Reno สาม Pro เครื่องแรกไปเลย ทางโน้นไอ้ยีนทางโน้น โอเครอลุ้นครับผมไปดูไปดูไปดู
โอ้ยฉุดกระชากลากถู
ก็เจอแล้วอ่ะ
แล้วผมก็เจอเขาก็เจอข้าว
เอายิงชู
เอามานี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจัดการให้อ่ะเอามานี่จะได้ไม่แย่งกันนี่นี่นี่
พี่ก็เห็น ไม่ได้ไม่ได้พี่ยินก็พี่ยินก็เป็นผู้แข่งขัน
ไป เดี๋ยวพี่จะตัดสินให้เมื่อกี้
เนี่ย
อ๋อยีนได้ก่อนเหรอ
ผมได้ก่อน
ไม่โกง
ฮะ
ผมวิ่งมาก่อนพี่เบนจะมาเอาข้าว
โอ้เมื่อกี้มันจังหวะฉิวเฉียดมากแต่เบนนะฟาวเบนนะลงมาก่อนเลย
เป็นเห็น
อ่า
ใช่แต่เป็นมาเอาข้าว
อ่า
ไม่เกี่ยวกัน
เพราะฉะนั้นโทรศัพท์อยู่ที่ใครคนนั้นได้
ไม่ใช่แล้ว
อ้าว
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนี้ไม่ใช่แล้ว
ปอน
ให้ปอนไปเออ
อ๋อ โอเค
อ่าเย้
เบนฟาวเขาเบนลงมาก่อน
ใช่
ปอนฟาวครับปอนฟาวปอนใส่รองเท้าผมไฟ
เบนตาหน้า
อ้าว
โอ้ยฟาวเหมือนกันอย่างเงี้ย
อ้าว
ขโมยรองเท้า
อ้าว โอเคปอนได้เครื่องนี้ไป
ขอบคุณครับ
เออพี่ปิ๊กทำไมเพิ่งมา
กาดได้อีกเปล่าเข้าอ่ะ
วิ่งลงมาไม่ทัน เครื่องที่สอง นะฮะ ได้ได้แล้วอ่ะคือได้แล้วนะปอนไม่ต้องเล่นกับชาวบ้านนะเอาไปเครื่องที่สองครับ ปึ๊บเอ้า อ่า รูปนี้พี่บอกเลยว่ามันมีแสงน้อยมากเพราะมันปิดทึบหมดแต่มันที่มันเห็นดูสว่างอย่างนี้เพราะว่าพี่ใช้โหมดกลางคืนเพื่อใช้ในการถ่ายดูดิใสเลยยังสว่างพร้อมไหม รู้ใช่ไหม รู้รู้ใช่ไหมถ้ารู้แล้ว
เห็นแล้ว
ไปเลย เครื่องที่สองครับเครื่องที่สองใครจะได้ไป
เราไปลุ้นเราไปลุ้นดีกว่า
ไปลุ้นครับไปลุ้น
เออทำอะไรกันอ่ะ
ไอ้เจ๊ โอ้โหเมื่อกี้ลูกบอลหาข้างบนโอ้ยคน
สรุปใครได้
ซีนซีนในเครื่องที่สองไป
ไปดูพี่ปิ๊งกันไหม
พี่ปิ๊งเป็นไรอ่ะ
ให้พี่ฟังโจทย์จากข้างล่างได้ไหมขึ้นขึ้นลงลงไม่ไหวว่ะเกมอะไรวะไม่เอื้อสังขารเลย
โอเคต่อไปเครื่องที่สามต้องบอกเลยว่ารูปนี้ที่ถ่ายด้วยกล้องหลังความละเอียดสูงหนึ่งร้อยแปดล้านพิกเซลนะฮะเครื่องนี้จะเป็นของใคร
โอ้โห ตรงไหนวะเนี่ย
ยากกว่าเลยตอนนี้ยากมากพร้อมไหมต้องมาดูใกล้ๆก่อน หายเจอ
อยู่ไหนอะ
เฮ้ยผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว
ก็เห็นยัง
เห็นแล้วไป
ไปเลย
ไปเลย กูไม่เห็นน่ะเฮ้ย ไอ้พวกเวน
ใช่ปะวะ ไหนวะ
โกหกที่ว่าบอกว่าเห็นแล้วอ่ะ
มันมีบางอันหลอกนะจ๊ะดูดีๆ
เหนื่อยแล้วอ่ะ
เอายากยาก
เฮ้ยอย่าเพิ่งเจอกันสิมึนหัว
ยากยากช็อตที่ยากบอกเลย
อ่า
กลับไปดูไหม ไปดูก่อนไปดูก่อนมันภาพความละเอียดสูง ดูดีๆดูดีๆมันซ่อนอยู่
มันอยู่ตรงไหนวะ
อันนี้ต้องบอกว่าคือจริงๆเราตกแต่งออฟฟิศให้มันหายากนะเราเอาของมาใส่ให้มันเยอะๆให้คนงงๆจริงๆมันไม่ได้รกแบบนี้นะครับทุกคน บอกก่อน
พี่เห็นแล้วพี่ไปได้เลยป่ะ
ได้เลยไปเลย
เอาเว้ยเอาเว้ยเอาเว้ย เฮ้ย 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 อ้าว
ยังไม่เจอยังไม่เจอ
ยังไม่เจอ
ยังไม่เจอ
มันจะเจอได้ยังไงในกล่องนะ
ได้แล้ว oppo
ถ้าบอกว่าเห็นจากในกล้อง
ในภาพมันเปิดอยู่
อ๋อ
โอ้โห
เอาตัวไปดิ
ประเด็นคือ
ใช่ตรงนี้ไหมพี่บิ๊ก
ประเด็นคือในรูปอ่ะมันเปิดประตูอยู่แต่ที่หาไม่เจอเพราะว่าเขาปิดประตูไว้
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ไม่มีอะไรผ่านสายตาเฉียบคมของพี่ไปได้หรอก
อ่าโอเคสรุปเครื่องที่สามพี่ปิ๊งได้ไป ไปเครื่องที่สี่เครื่องที่สี่เหลืออีกสองเครื่องเท่านั้น รูปต่อไปคือของชิ้นที่สี่พี่ถ่ายด้วยกล้องหลังโหมดกลางคืนมาดูภาพที่ได้ครับ นี่ โหมดกลางคืน กล้องหลังกล้องไปแล้วไปเหรอพอแล้วไปเลยกล้องไปแล้วกล้องไปแล้ว
ก็อยู่ในนี้แหละ
งง
อยู่ไหนวะ ดูจากเงาแล้วมันไม่ใช่อ่ะ
ได้แล้วเฮ้ยอย่างฟุกอ่ะ
เจอแล้วเหรอ
อย่างฟุกอะอย่างฟุกอะ ไล่ดูอยู่
ได้แล้ว
โอ้โหตกใจเลยเรียบร้อย
เรียบร้อยโอ้ได้ไว และตอนนี้คือภาพสุดท้ายเครื่องสุดท้ายมีใครยังไม่ได้บ้าง สามคนเครื่องสุดท้ายแล้วต้องบอกว่าปริศนาในภาพนี้ที่ถ่ายด้วยโหมด Ultra Wide คือภาพโคตรกว้างอ่ะรอดูและหามันให้เจอครับ
โอ้โห
ห้องนี้
ห้องนี้เอา
ห้องนี้
ในรูปเห็นด้วยเหรอ
เห็น
มันเห็นอยู่หน่อยนึงอ่ะ
ต้องเห็น
ไม่รู้แหละคว้าไว้ในมือก่อนเดี๋ยวมามั่วกัน
อย่าไปคุยถังขยะนะ
ซูมดูได้นะซูมดูได้
แฮะแฮะแฮะเราอะ
ไม่ใช่ผมเก็บมาแล้วเหรอ
ซูมดูได้
จับไม่บอกไม่รู้แหละ ไม่รู้แหละ
ซูมแล้วเห็นยอมซูมดิ เออไม่ซูมเลยปะ เออไม่ซูมเลยปะ
โอ้อย่ามา โอ้อย่ามา อย่ามาโต้อ่ะ
ถ้าออมไม่บอกออมได้แล้วแหละ
ไม่ ออไม่บอกพี่เห็นก่อน ออไม่น่าพูดเลย นี่
นี่ไง
เขาได้แล้ว
อ๋อ นี่
ไปคุยหาอะไรตรงนั้น
เนี่ยฮะ ชัดเจนและคนที่ได้ไปคือฟเลส ได้ไหม คุณไม่เหรอ
ไปนวดเอาไปประคบนวด
ปวดแล้ว
ขึ้นลงบ่อย
โอเค และนี่คือโฉมหน้าผู้ที่ได้รางวัลครับผม oppo Reno สาม Pro
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอจีโน่ไม่ได้
กล่องมือถือ
มีพี่ปิ๊งมีปอนมีแฟนลิฟมีกอฟฟี่
ซีน
มีซีนนะครับผมก็สำหรับใครที่อยากได้ oppo Reno สาม Pro เป็นโทรศัพท์ที่มีกล้องหน้าคู่ความละเอียดสูง สี่สิบสี่ ล้านพิกเซลครับและกล้องหลังถึง สี่ ตัวที่มีความละเอียดถึง หกสิบสี่ ล้านพิกเซลครับและยังมีความละเอียดได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซลครับไม่ว่าจะถ่ายภาพแนวไหนครับโหมดไหนก็เอาอยู่ในเครื่องเดียวที่สำคัญครับยังมีระบบ VOOC สี่จุดศูนย์ ที่ชาร์จเพียง ยี่สิบ นาทีได้แบตถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม สามารถไปลองเล่นหรือสั่งซื้อได้ที่ร้าน Oppo ใกล้บ้านครับสีให้เลือกครับแบบแรกคือแบบ Midnight Black และอีกแบบหนึ่งคือ Aurora Blue ครับแล้วก็มีสี Limited Edition ซึ่งเป็นสีขาว Sky White หาซื้อมาใช้กันได้ครับของเขาดีจริงครับผมแนะนำเลยและคลิปใหม่ครับมาทุกวันอังคารศุกร์และวันอาทิตย์ครับกดติดตามด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่นะครับผมช่วงนี้ก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยครับด้วยความปรารถนาดีจากพวกเราเดอะสกาฟิล์มครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนรักนะจุ๊บๆบ๊ายบายสวัสดีครับ
ไม่ใช่
ของใครนั่นน่ะ
ของใคร
ของใครอ่ะ
ไอ้ปอนไปเอามา
อ้าวไอ้ปอน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาก็คืนจริงเดี๋ยวเขาก็คือผมบอกเลย
เอ้า ให้กูเหน็ดเหนื่อยไปเพื่ออะไรเนี่ยฮะ